เด็ดจี้ ช่วยด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
โคบี้แม่งโดนตำรวจยิงดิ
รถยิงเหี้ยแล้วมึงไม่ไปโรงพยาบาลอ่ะ
บ้านมึงใกล้สุด
บ้านใกล้สุดแล้วมึงจะมาบ้านกู
ไม่รู้มึงมีกล่องพยาบาลไหม
เนี่ยกล่องพยาบาลเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูหาก่อนจะมีไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนช่วยอยู่เว้ย กดไว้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 
มองมอง
มองมอง
ไม่มีกล่องพยาบาล
ไม่มี
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงไปทำอะไรมา
มึงทำอะไรสักอย่างนี้
พวกมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยโอ้พี่โดนยิงไอ้สัส
ฮะใครยิง
ตำรวจดิเหี้ย
ตำรวจ
เออ
ไอ้เหี้ยพวกมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย
มึงบอกมึงดูเพื่อนมึงดิ
เออเดี๋ยวกูเคลียร์เองเดี๋ยวกูเคลียร์เองมึงมึงไปมึงไป
เออมึงรีบเคลียร์ได้ฟังเพลงอาซิละ
เหี้ยเอ้ย
กูต้องทำยังไงต่อกูต้องทำยังไงกูต้องทำอะไรกูต้องทำอะไร
ห้ามเลื่อนไว้ก่อนห้ามเลื่อนไว้
กดเหรอกดกูต้องกดตรงไหน
กดกดตรงแผลมันดิ
ตรงไหน
แผลมันตรงเนี้ย
กูไม่รู้ว่าต้องกดตรงไหนอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูมันกดตรงแผลมันกดตรงแผล
กูไม่รู้กูไม่รู้
มึงกดให้มันโดน
กูกดอยู่กูกดอยู่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโทรเรียกจอนก่อน
เออโอเคโอเคโอเค โอ้ยเด็ดจี้เลือดไม่ไหลไม่หยุดเลย
เฮ้ยมันกดไว้นั่นแหละ
เลือด ไอ้เหี้ยเลือดมันไหลไม่หยุดเลย
สัตว์มึงเงียบๆดิ เรียกหมอไอ้เหี้ย
กดไอ้เหี้ยเลย
สามสี่
โหลว่าไง
ฮัลโหล จอน จอนจอนมึงต้องมาช่วยกูเดี๋ยวนี้เลย
หมอมาแล้ว
จอน มึงมึงต้องช่วยกูเรื่องด่วน เรื่องด่วน
เออคือช่วงนี้กูไม่ว่างเลยว่ะกูไม่ได้อยู่บ้านอ่ะ เออโทษทีมึง
โอ้ไอ้สัส เฮ้ยแม่ง เออเออแค่นี้แหละ
เคเคโทษทีมึงโทษทีมึง
เฮ้ย เออแม่งเอ้ยยี่สอนไม่ว่างไอ้สัส
มึงมึงไม่มีหมอคนอื่นเหรอ
ผมไม่รู้
เฮียเกิดเฮียอะไรขึ้นอีกเนี่ย ตำรวจชิบหาย สัตว์ เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราก็มีศพเพิ่มอีกสองศพแล้ว
ทำไงกันดีอะ
แม่งเอ้ย
I've wrangled and I've rambled and I've rodeoed around. I never once thought of settling down. But darling, the moment I laid eyes on you, I knew my rambling days were through.